กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร ดูแลความเป็น
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ พบกันอีกเช่นเคย กับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 13-17 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 ไปกันที่ข่าวแรกค่ะ วันที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 เวลา 14 นาฬิกา นายมโนช ปริสุทธิพุทธิยาน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนางสาวหนึ่งฤทัย สิงห์เสนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีตัดริบบิ้นเปิดมุมนมแม่ในสถานประกอบกิจการ เพื่อให้ผู้ประกอบกิจการได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เพื่อให้คุณแม่หลังคลอด ที่ทำงานในสถานประกอบกิจการมีความรู้ ความเข้าใจ สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้อย่างต่อเนื่องนะ บริษัทอาทิจันดีเวฟลอเมนต์จำกัดวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายมโนช ปริสุทธิพุทธิยาน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางวนิดา มุนมาศนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวประภาพร พิรมกิจ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อการสมัครเข้าร่วมโครงการ สถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ณ ห้องประชุม ดอกคูณชั้น 3 สำนักงานธกส จังหวัดขอนแก่น โดยมีพนักงานเข้าร่วมจำนวน 30 คน เวลา 9:30 นาทีนายมโนช ปริสุทธิพุทธิยาน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมาย นางสศิธร แพงโสม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวแกมการ วิชัยธรรม นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมไกล่เกลี่ยกรณีพนักงานตรวจแรงงานถูกฟ้องเพิกถอนคำสั่ง โดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ผลการไกล่เกลี่ยไม่สามารถตกลงกันได้ศาลนัดไกล่เกลี่ยอีกครั้งในวันที่ 15 เดือนมีนาคม 2566 เวลา 9:30 นาทีณศาลจังหวัดขอนแก่น เวลา 9:35 นาทีนายมโนช ปริสุทธิพุทธิยาน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมาย นางสาวรจกร มโนประเสริฐ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมดำเนินโครงการ แผนการป้องกันและระงับอัคคีภัยระดับ 2 จังหวัดขอนแก่น เพื่อบูรณาการและเตรียมความพร้อมรับมือเหตุฉุกเฉินจากอัคคีภัย เชื่อมโยงแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในระดับพื้นที่ทุกระดับให้สอดคล้องกัน ณ ห้องประชุม เพชร บริษัท แก่นขวัญ จำกัด เวลา 13:30 นาทีนายมโนช ปริสุทธิพุทธิยาน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานการประชุมคณะทำงานพิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี 2566 ประจำจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น โดยมีผู้แทนภาครัฐ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้างจากภาคเอกชน เข้าร่วมประชุม เพื่อพิจารณาสรุปผลการตรวจประเมินสถานประกอบกิจการสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี 2566 จำนวน 27 แห่ง ที่ประชุมมีมติให้สถานประกอบกิจการผ่านเกณฑ์ในระดับจังหวัดจำนวน 2 แห่ง และผ่านเกณฑ์ระดับประเทศ 25 แห่ง เวลา 14 นาฬิกา นายมโนช ปริสุทธิพุทธิยาน สวัสดิ การและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางวนิดา สัสดีไกรสอนนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวสาวลักษณ์ตุแก้ว นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุม โต๊ะข่าว วิเคราะห์สถานการณ์ เฝ้าระวังปัญหายาเสพติด จังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 4 ณ ห้องประชุมเสียงแคน ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายชาญชัย สอนศรีวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในการประชุมดังกล่าว เวลา 14:30 น.นายมโนช ปริสุทธิพุทธิยาน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมาย นางสาวแกมการ วิชัยธรรม นิติกรปฏิบัติการ พร้อมเจ้าหน้าที่นำเงินตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานที่นายจ้างประกอบกิจการ ผลิตและจำหน่ายน้ำดื่มนำมาวางไว้ณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ไปจ่ายให้แก่ลูกจ้าง เป็นเงินจำนวน 3,079 บาท วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายมโนช ปริสุทธิพุทธิยาน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พร้อมเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น และสถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เข้าร่วมประชุมเตรียมการจัดงานสัมมนาวิชาการด้านความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เวลา 14 นาฬิกา นายมโนช ปริสุทธิพุทธิยาน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางวนิดา สัสดีไกรสอนนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางศศิธร แพงโหม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจติดตามหลังการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย ณ บริษัทมอนซานโต ไทยแลนด์ จำกัด ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง 164 คน ในรอบสัปดาห์นี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ให้คำปรึกษาลูกจ้าง นายจ้าง ของสถานประกอบกิจการประเภทโรงเรียนสอนอาชีพ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ตัวแทนเร่งรัดหนี้สิน จำหน่ายหลังคาเล็ก บริการรักษาความปลอดภัย ตรวจสภาพรถและก่อสร้าง จำนวน 9 แห่ง 17 คน เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงาน รับคำร้องขอรถ7ลูกจ้างทำงานในสถานประกอบกิจการประเภทขนส่งสินค้าทางถนน ผลิตและจำหน่ายผักผลไม้ และให้บริการความบันเทิง จำนวน 3 แห่ง 3 คน กรณีลูกจ้างทำงานแล้วไม่ได้รับค่าจ้างและเงินประกัน สิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวข้อง 37,000 บาท ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างของสถานประกอบกิจการประเภทรับเหมาก่อสร้าง และจำหน่ายไอศครีมจำนวน2แห่ง 2 คน สิทธิประโยชน์ที่ได้รับ 51,630 บาท สำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงานท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข 043236737 ต่อ 103 หรือ 104 และท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือทาง YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น